พระองค์จึงตรัสว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ดังนั้นวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีอย่างที่เราเคยได้ยินมาเป็นมิจฉาทิฏฐิใครพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดในครั้งพุทธกาล โดนเลยเป็นโมฆะบุรุษเลย นะสาติเกวัตบุตรเนี่ยพูดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พระพุทธเจ้าสั่งประชุมสงฆ์เลย แล้วถามสาติว่า ตถาคตเคยสอนเรื่องนี้ที่ไหน เธอฟังมาจากใคร ถามภิกขุทั้งหมดใครเคยได้ยินว่าตถาคตสอนเรื่องนี้ไม่มีเห็นไหม พระพุทธเจ้าก็เลยบอกเรากล่าวว่าวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมาก คือมันมีเพราะเหตุปัจจัยและมันดับไปเพราะเหตุปัจจัยมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ นะ สิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดเดินทางในสังสารวัฏเรียกว่า ผู้ยึดติดหรือคำว่าสัตว์ ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์บาลีใช้คำว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานัง แปลว่าผู้ยึดติด ในพระสูตรที่พระองค์บอกว่า นะสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ดังนั้นสัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป และสัตว์ผู้ยึดติดนี่แหละที่มายึดวิญญาณยึดรูปยึดเวทนายึดสัญญายึดสังขารนะ